อีกเรื่องหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะง่ายแต่กลายเป็นเรื่องยาก
ค่ะ
คือแจกปุ๋ยฮะ ปุ๋ยคนละครึ่ง จริงๆก็คืออ่ะซื้อปุ๋ย รัฐให้ครึ่งหนึ่งคุณออกครึ่งหนึ่งก็น่าจะจบนะ
ไม่จบค่ะ
เหมือนโครงการคนละครึ่งของลุงตู่
เพราะมันมีกฎเกณฑ์เพราะมันมีกฎเกณฑ์มีกฎระเบียบที่มันไม่ได้สะท้อนความต้องการของพี่น้องเกษตรกรนะพี่
ซึ่งก็ง่าย ครับทีนี้ไอ้นโยบายนี้เป็นนโยบายของธรรมนัสพรหมเผ่า
ค่ะ
จากพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
แต่รัฐบาลน่ะเสียงข้างมากในรัฐบาลมันคือพรรคเพื่อไทย
อืม
เวลามีนโยบายอะไรเนี่ยมันก็เป็นความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ความรับผิดชอบของพรรคใหญ่คือพรรคเพื่อไทย เขาก็เลยต้องประชุมกันเว้ย เมื่อวานช่วงบ่ายๆเนี่ยที่พรรคเพื่อไทยมีการประชุมกัน ท่านหัวหน้าพรรคนางสาวอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรก็นั่งเป็นประธาน ถัดมาก็เป็นสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรค แล้วก็มีพี่เลี้ยงเบบี้ซิท ภูมิธรรมเวชยชัย
ค่ะ
วิสุทธิ์ชัยนรุณซึ่งเป็นประธานสสพรรคก็นั่งประชุมกันครับ
อืม
มีการตั้งคำถามเรื่องปุ๋ยคนละครึ่ง จากสสครับ แล้วก็เป็นห่วงเอาความเป็นห่วงของประชาชนนะคือประชาชนก็เคยได้เงินสนับสนุน 1,000 บาท
ใช่ค่ะ
นะฮะเพื่อสนับสนุน การต้นทุนการผลิต
ใช่ค่ะ
นะครับ ทีนี้พอจะปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยประชาชนก็ได้ข่าวว่า ไอ้1,000นั้นจะไม่ได้แล้ว
อืม
นะ ก็เลยแบบฝากสสเพื่อไทยมาถาม พี่อ้วนก็เลยต้อง เป็นคนปฏิเสธว่าเฮ้ยไม่ได้ตัดทิ้งนะอีไร่ละพันนั่นน่ะยังอยู่ว่ะ แล้วไอ้ปุ๋ยก็ส่วนของปุ๋ยว่ะ
อ่า
แล้วเอ็งช่วยไปบอกประชาชนด้วยนะตอนนี้ด่ากันละงมเลยด่ารัฐบาล
ค่ะ
ในวงเล็บถ้าจะด่าให้ด่าไอ้แป้งมันได้ไหมวะ อันนี้ผมเติมนะฮะ
มันสื่อสารยังไงวะ
<laughs>